สวัสดีครับพบกันเป็นตอนที่4นะครับผมกับ เล่าหนังสือคู่มือเก็บเมล็ดพันธุ์ประจำบ้านนะครับซึ่งก็จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับผม หนังสือเล่มนี้นะครับ แต่งโดยคุณป๊อบกิติพงษ์หานเจริญ ร่วมด้วยคุณโจนจันไดและก็ภาพประกอบโดยคุณธีรามิสุนะครับผมสำหรับเนื้อหาเต็มๆก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านกันได้นะครับผม วันนี้ก็จะมา เข้าสู่เนื้อหานะครับว่าปลูกยังไงให้รักษาพันธุ์แท้ไว้ได้นะครับ การปลูกก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับผม พืชมันจะมีการหมุนเวียนนะครับการเราไปเก็บในตู้เย็นเนี่ย ในช่องฟรีซเนี่ยก็จะได้ไม่เกิน4ปีแต่ว่าอัตราการงอกมันก็จะค่อยๆลดลงนะครับไม่มีอะไรดีเท่ากับการปลูกหมุนเวียนนะครับปลูกซ้ำให้มัน มีการขยายพันธุ์เป็นธรรมชาติก็คือ ปลูกทุกปีเก็บเมล็ดพันธุ์เข้ามาเสริมไว้ทุกปีนะครับเมล็ดพันธุ์เก่าก็ทยอยออกไปปลูก แล้วก็ทดแทนด้วยการเก็บเมล็ดพันธุ์ใหม่เข้ามานะครับ ปลูกยังไงให้รักษาพันธุ์แท้ได้ อันแรกก็คือเล่นกับเวลาเว้นช่วงเวลาให้ดอกบานไม่พร้อมกันเช่นมะเขือเทศ A ดอกจะบานอยู่เดือนครึ่งก็ปลูกกับ พันธุ์ A ไปก่อน อีกเดือนครึ่งค่อยไปปลูกพันธุ์ B หรือพันธุ์อื่นๆนะครับพอพันธุ์ที่2บานเนี่ยพันธุ์ B บานก็พันธุ์ A นี่ก็ออกดอกหมดแล้ว อันที่2ก็คือเล่นกับสถานที่บางทีปลูกไม่พร้อมกันดอกก็ออกช่วงใกล้เคียงกันอยู่ดีเช่นปลูกถั่วไวแสง2สายพันธุ์ ถึงปลูกไม่พร้อมกันแต่ว่าดอกก็ออกพร้อมกันอยู่ดีเพราะพืชไวต่อแสง เขาออกตามฤดูกาลของแสงอาทิตย์อันนี้ก็จะมีคำว่า ไวต่อแสงอย่างเช่นเหมือนเราได้ยินสายพันธุ์ข้าวไวต่อแสงอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นลักษณะของพืช ที่ทำประจำปีแต่เป็นข้าวก็เรียกว่าข้าวนาปีนะครับถึงจะปลูกช่วง เขาเรียกว่าไม่พร้อมกันแต่ก็จะออกดอกในฤดูกาลใกล้ๆกัน นะครับ พืชอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นถั่ว ที่เป็นพืชไวต่อแสงก็จะออกดอก ในฤดูกาลใกล้เคียงกัน ต่อมาก็คือหาตะข่ายมุ้งโรงเรือนมาคลุม วิธีนี้เหมาะกับ คนที่มีพื้นที่จำกัดก็ ไม่อยากให้มันปนกันก็ หาอะไรมาครอบมากั้น ต่อมาก็คือเว้นพื้นที่ให้อยู่ไกลๆกันอันนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่กว้างๆนะครับ แต่บางที แมลงก็พาเกสรไปได้เป็นกิโล ก็คืออาจจะโดนแมลงพาไปผสมเกสรกันได้นะครับ เช่นพวกข้าวไวแสงในระยะ ดอกเปิดสั้น ปลูกไกลกันหน่อยก็ไม่น่ากังวล ครับ ก็เนื้อหาในหนังสือก็ หมดเพียงเท่านี้แต่จริงไม่หมดนะครับมันมีเนื้อหาที่ผมข้ามมาพอสมควรแต่ว่าเอาไว้ว่าถ้าใครอยากอ่านเนื้อหาเต็มๆก็ ไปซื้อหนังสือมาอ่านกันได้ครับผมแล้วก็จะขอเล่าถึง ศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับของ พันพันนะครับว่าคืออะไรนะครับพันพันก็คือศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเองและศูนย์เมล็ดพันธุ์ คือสวนเกษตรอินทรีย์เล็กๆแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ก่อตั้งโดยพี่โจรจันได จุดประสงค์หลักของพันพันก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์ เราชาวพันพันก็ได้ทำตามจุดมุ่งหมายตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบันเราเก็บเมล็ดพันธุ์ ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ผักโดยเฉพาะมะเขือเทศที่มีหลากหลายพันธุ์สุดๆแล้วก็แจกให้กับทุกคนที่ขอมารวมทั้งฝึกอบรมเพื่อให้คนรับรู้ว่าเมล็ดพันธุ์กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างหนัก และวันนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างอันนี้เป็น ช่วงท้ายหนังสือนะครับ แล้วก็มาดูผู้ร่วมก่อการนะครับในหนังสือเล่มนี้คุณธีรามิสุ นะครับจริงธีรา ลือบาย ผู้ วาดภาพประกอบนะครับผม คุณป๊อปกิติพงษ์หานเจริญนะครับผู้ที่มีปณิธาน ในการเป็นบรรพบุรุษที่ดีมีศรัทธาในความเป็นเพื่อน ป๊อปเคยเป็นมือเก็บเมล็ดพันธุ์ของสวนพันพันที่วันๆง่วนกับการพาอาสาสมัครเก็บปลูกแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ เพื่อแชร์ความหลากหลายกระจายความอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันป๊อปเน้นเรื่องการศึกษาสิ่งแวดล้อมและสังคมผ่านการเปิดมหาลัยเล็กๆที่ชื่อว่ามหาลัยแห่งความรักและธรรมชาติหรือวงเล็บว่ามอรัก การเป็นที่ปรึกษาอิสระและสนับสนุนเพื่อนๆ ที่ตั้งใจทำโปรเจกต์สร้างสรรค์ นะครับคนสุดท้ายก็คือ คุณโจรจันได โจรคือชายที่ชวนทุกคนกลับมาใช้ชีวิตอย่างที่มนุษย์ควรจะเป็น โจรสร้างแรงบันดาลใจผ่านการเล่าเรื่องทำให้ดูอยู่ให้เห็นเปิดสวนให้ผู้คนทั้งไทยและอินเตอร์ได้หันกลับมาพึ่งพาตนเองใช้ชีวิตเรียบง่าย บริโภคอย่างมีสติรู้ที่มาที่ไป และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเป็น อีกครั้งหมายถึงว่าเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอีกครั้ง นะครับผ่านการอยู่กันเป็นชุมชนในสวนของพันพัน โจรทำให้การมีชีวิตการสร้างบ้านดินและการเก็บเมล็ดพันธุ์กลับมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนก็ทำได้ด้วยตนเองครับผมสำหรับ เล่าหนังสือคู่มือเก็บเมล็ดพันธุ์ประจำบ้านก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ